I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion.
แปดสิบห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งเจ็ด
สองครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่า เขาบอกว่าอยู่ในสวนซีพีอ่ะพี่
ได้ได้กำลังขึ้นสะพาน มีญาติเขารออยู่ปากทางเปล่า
เขาบอกว่างั้นอ่ะ แต่ผมเข้ามามันไม่มีญาติเลยอ่ะ ผมเข้าทางผิดหรือเปล่า
ตรง ตรงมาเส้นทางมุ่งหน้าม่วงตอนนี้รถกู้ชีพมาสิบห้าญาติแล้วครับ แปดสิบห้าหนึ่งหก
สองครับ
เข้าไปทางลูกรังได้เปล่า เห็นรถกู้ชีพยัง กู้ชีพอยู่ไหนอ่ะ แยกนาคำแยกนาคำมา ตรงตรงป้อมอ่ะถ้ามาจากบ้านนาถ้ามาจากบ้านนาแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วตรงมาเรื่อยๆเลยก่อน ถึง ตรงที่มันเนินสูงมุ่งหน้ามันม่วงอ่ะมันไม่มีป้ายบอกเลยอ่ะตอนนี้มสิบห้าญาติแล้วกำลังเข้าไป
เนี่ยเบนซ์ตอนนี้อยู่ทางเข้าแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ไม่นี่ไม่เห็นเลยด้วยนี่กำลังเพิ่งเพิ่งเจอญาติเพิ่งเจอญาติ
อ๋อตอนนี้ใช้จอยอมากันจอยอเข้าไปข้างในสองคันแล้ว
ฮะ ผู้ป่วย
มันเป็นไม่มีป้ายไม่มีจุดสังเกตเลยนะมันเป็นป่ามันเข้าไปตอนนี้ถนนเละมากเลยแล้วก็หลุมใหญ่มากเลย
ที่เข้าตรงไปแล้วมีต้นปาล์มอ่ะ
ไม่ไม่มีเลยนะ
ลูกขายที่เข้าไปออกมาเลยครับไม่ใช่ละ
เข้าผิดทางนะครับผม
เขารู้จักสวนเกษตรไหม
รู้รู้เพราะมันมีสองแปลงอ่ะ
เป็นเป็นเป็นป่ามันอ่ะเข้ามาเลย
อ่าเดี๋ยวเมื่อกี้เข้าผิดทางเดี๋ยวไปอีกทางนึง
ครับ
อีกแป้งนึงอยู่ไหนอ่ะ สวนเกษตรอีกแป้งนึงอยู่ไหน ที่อีกที่นึงอยู่ไหน
แปดห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งเจ็ด
รับทราบครับผม
อยู่ตรงไหนอ่ะเข้าตรงนี้บ่อขยะเก่าอ่ะ
อุ้ย
มาจากป้อมนะครับ
ตอนนี้ถึงไหน
อ่าเลยสวนซีพีออกมาละ
เลี้ยวขวานะเลี้ยวขวาเป็นถนนดินแดงเข้ามาลูกรังเป็นเป็นสังเกตด้านขวาจะเป็นสวนมันแล้วก็ตรงเข้ามาเลยครับ
อ่าทราบทราบ
ไฟจะมีสีเปต้นสีแดงอยู่อ่ะสังเกตได้แค่นี้จริงครับไม่มีป้ายระบุชื่อว่า เป็นพื้นที่อะไรเลยครับ ต้องเข้ามาตอนนี้รถ เข้าลำบากมากเลยครับ ต้องหยอดไปเรื่อยๆครับหลุมใหญ่มาก
อ่าได้ได้ตอนนี้ใช้เครื่องที่เร็วมาแล้วสามคัน
รับทราบครับ ถ้าแซงผมได้แซงเข้าไปเลยครับกับญาติผมต้องค่อยๆไปมัน หลุมใหญ่มากเลยครับ
ทราบทราบ
อ่ามีป่ามันอยู่ขวามือใช่ไหมครับ
ใช่ไหมทางนี้
พี่เบนซ์พี่เบนซ์มีป่ามันอยู่ขวามือใช่ไหมครับ
ใช่ละตรงไปเลย
ว้าว my god
เอง
สอง
เห็นไหมเห็นรถบรรทุกที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ไหม
เห็นเห็นเนี่ยเลยเข้ามาละ
เดี๋ยวตรงเข้ามาเลยตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยตอนนี้นี่ไปใช้ความเร็วได้แค่ประมาณห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทราบทราบเคลื่อนที่เร็วไปแล้วสองคันนำหน้าไปแล้ว
ถ้าไปถึงก่อนพาให้ให้ตามญาติไปเรื่อยๆเลยนะเข้าไปปั๊มรอผมก่อนก็ได้ผมผมผมใช้ความเร็วไม่ได้เลยครับเพราะว่า เสียแน่นอนพังแน่
ทราบทราบไม่ต้องอะไรมากรถผมยังพังแล้วเมื่อเช้า
ครับลูกลูกข่ายแซงไปเลยครับเข้าไปปั๊มก่อนเลย
มีคนเอากระเป๋าลงมาก่อนไหมไม่ได้เอาของมาเลย
ปั๊มปั๊มอย่างเดียวเลยเพื่อนปั๊มปั๊มปั๊มรออย่างเดียวเลยเดี๋ยวเข้าไปวอสี่ตรวจสอบเพิ่มเติมอีก
ไปเลยไปเลย ไปเลย
ครับครับครับ
โอ้ไกลมาก
เบนซ์มาสี่มาระวังลื่นนะด้านในเป็นหลุมลึกอะ
นี่แหละมันยังยังไปไม่ถึงไหนเลย กันชน ขูดไปหลายรอบแล้วเนี่ย
ไม่รู้คุกขี้ตมแล้วตอนเนี้ย
ครับระมัดระวังนะครับ
ทราบทราบ
ถนนลำบากมากนะครับตอนนี้ผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวนะครับ ให้ญาติทำ ซี พี อาร์ รอนะครับผม โอ้ สุดยอดแม่งถนน โอ้ รถกู้ชีพแปดสิบห้าหก
สองครับ
ข้างในเนี่ยหลุมลึกมากครับไม่ไม่ทราบว่า รถกู้ชีพจะเข้าได้หรือเปล่าไม่รู้
เบนซ์ไม่น่าเข้าได้อ่ะดูแล้วไม่น่าเข้าได้เลย
ไปไม่ได้แน่นอนเลย
เดี๋ยวดูอาการคนป่วยก่อนเดี๋ยวแจ้งให้ทราบ ถ้าใส่มอไซค์ออกไปได้เดี๋ยวจะใส่ออกไปให้
โอเคครับขอบคุณมากมากเลยครับ
เข้ามาจะสองกิโลแล้วยังไม่ถึงบ้านคนป่วย
ทางรอบนางแยกไม่ต้องเลี้ยวนะครับตรงอย่างเดียว
บ้านผู้ป่วยอยู่ลึกมากนะครับผม สัจจาแปดสิบห้าหกวอสิบ
แปดสิบห้าหนึ่งหกสิบศูนย์สามผู้ป่วยสิบสองสี่เก้า
เรือพิชิตกระบินสัจจาประเดครับ เรือพิชิตกระเบียนสี่ด้วยความระมัดระวังประเด น้องหนึ่งครับ
กู้ชีพห้าหนึ่งเจ็ด
รถตู้กว่าจะมาถึงทำไงเนาะ
กู้ชีพสัจจะห้าหนึ่งเจ็ด
สองครับเลี้ยวโค้งมาตรงที่ว่าแยกมันมีแยกแยกหนึ่งอ่ะตามถนนดินแดงอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ก็จังว่าอะไรต้องถามก็บางที
เบนเบน สอง อ่าผู้ป่วย รายการตัวเย็นแล้ว ทำการอันนี้แล้วไม่มีเลือดออกวิ่งเลย
ครับสามสองข้อความครับ
จิกเล็บแล้วนะไม่มีเลือด ที่ประจรไม่มี
เดี๋ยวเข้าไปเช็คก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยว
สรุปรถกู้ชีพเข้าไม่ได้
ใช่ครับ ตัดสินใจคือไปให้คุณหมอดูในนี้ก่อน ต้องให้เขามาเบิ่งก่อนตรวจเหตุการณ์ไปก่อนเออ
แต่ว่า เสี่ยวไปโรงพยาบาลมั้ครับ
ก็ลูกสาวเขาบ่บ่ต้องเอาไปแล้วมั้งป่านนี้ให้เขา
ถ้าเอาไปโรงพยาบาลมันสิยากเด้
ฮะ
ถ้าเอาไปโรงพยาบาลมันสิยากเด้
โน่
ครับผม
เออมันสิบุญบ้ายบ่สร้างลองลองถามได้สร้างถามถามลูกสาวเขาเบิ่งดูบ่ต้องเอาว่ามันง่ายๆล่ะ
อะไรไปตายหมดอีกแล้ว
พี่เปิดพี่เปิดเครื่องก็เปิดลูกสาว
บ่ต้องไปโรงพยาบาลละปานนี่ล่ะ
ก็พี่ว่าไอ้น้องคนว่าใจ
เออ
มาไปจุดกระลิกติดจุด จุดกระลิก
สองก็จะ
มาเช้าว่าชวนแกกินขนมจีนแกก็ไม่กิน ตอนแรกก็บอกว่า
สองก็จะ
มาตั้งบันม่วงบ่ล่ะเขาบันม่วงครับจะไปบ้านหน้ามันบ่
วสอง
หัวป่าผู้ป่วยอาการเป็นเช่นไรประเดี๋ยว
มันยาวมาเลยแล้วก็โค้งมาเลยโค้งมาเลย มันโค้งมันจะมีของซ้อยหรอกว่าของซ้อยที่เขาเทตัด
อายุเท่าไหร่ครับ
เลย
แต่ของซ้อยเนี่ยสมมติ
พี่
เขาเขาอยู่เมืองเก่า
พี่พี่อายุเท่าไหร่คะเขามาทำอายุเท่าไหร่
ห้าสิบเก้ามั้ง เออมันเขาเขามันจะมีเสาไฟฟ้าอยู่แล้วก็
วสิบห้า ป่วย
เสาไฟฟ้าอยู่เขาไม่ได้จะเป็นทางลูกล่างหรอกยาวมาเลย
อายุ ห้าสิบเก้าปีเป็นชาย
บอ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 ได้รอวัด
ช่วงนี้ไม่มีชีพจรเลือดไม่ไหล
รอวัดหรือเปล่าบ่ได้จะขับเขาจากบ้านหน้าบุญนะแต่ว่าผมบอกถึงว่ามาจากบันม่วง
วศูนย์ศูนย์รถ กู้ชีพ ตัดสินใจเป็น
กดเบอร์เซียหลด
เออมัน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 มีทางเส้นเส้นหลังนี่บ่ต้องเขาของซอยผม
เรา
ศูนย์แปด
เละเขาบ่ได้มันต้องเขาทั้งหน้าอย่างเดียวถนนเดะถนนใหญ่เลย
ศูนย์หนึ่งอีกก่อน
และไอ้ลงที่ไอ้ลงที่ขับ
ถนนใหญ่บางพ่อมาจากบันม่วงนะ
ขับรถไอ้ตกปลาเมื่อกี้นี้
สัจจาสองแปดหรือไม่
โค้งโค้งมาโค้งมาเลยก็ที่บ่ถึงบ้านหน้าดอกมันจะมีของซอยตัดขามบางซอยมัน
แกแกไปตกปั๊บนั้นสักพักนั้นแกกลับมาเลยกลับมา
สองสองแปด
ไม่ เขา
ลงโทรหาตำรวจ
จาก ระบบเฟสบุ๊คไลฟ์เป็น
ไม่เงียบปั๊บเลย
สิบสองห้าสี่
ลงตกปลา
มันจะมีสาย
จัดการแล้วก็ชีพ
ไอ้แดง ที่ทอด
ไปทาง
แล้วก็ชีพเป็น
ทอดกันน่ะ
แล้วมีปลามัน
โอ้โห หมอหนักไปมั้ง โอ้โอ้โอ้เขาป้าเขา โอ้
จาก
รถไม่เผาเลยเหรอเนี่ย
จากโลกชีพ
กระโดดที่ประเด็น
ต้นมันข้างบน
นาคำสวนเกษตรนาคำยืนยันเสียชีวิตครับทีม เอจีเคลื่อนที่เร็วเข้าไปที่ เกิดเหตุยืนยันเสียชีวิตที่เกิดเหตุหนึ่งรายครับ รถกู้ชีพขอขอบคุณทีมอาสาสมัครขอบคุณศูนย์วิทยุที่ปฏิร่วมปฏิบัติในครั้งนี้
รับทราบสองข้อความประเด็น จากศูนย์วิทยุกู้ภัยสัจจะของที่มีอาสาสมัครทุกท่านทุกนายที่ร่วมออกปฏิบัติการ ในการตรวจสอบผู้ป่วย เคสสวนเกษตรบ้านนา
โอ้โอ้
สิบสามศูนย์สี่
ห้าสองเก้าสามสี่ห้าสองสี่เก้าสามทราบ
พยาบาลนะตัวในจุดเกิดเหตุ เขตเฉลิมราชหนึ่งสองสามศูนย์
อ้าวรถใหญ่มันมาตอนไหนวะ
เป็นไรเป็นโรคหัวใจเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย
อ๋อ
ตัวจะเหนื่อย
นี่ไงบอกเขาออกมา บอกเขาออกมาก็ได้ พี่
เออเดี๋ยวเราไปออก เดี๋ยวเบอร์ใครเป็นคนโทรแจ้ง